สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง NJ Story และวันนี้เราก็จะมาทำการรีวิว อะไรไม่รู้ในกล่องนี้ทุกคนคิดว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าค่ะ มาแล้วทุกคน มันคืออะไรอะ่ะ ว้าว มันคือออกมาไงดีนะ ตัวอะไรอะ่ะ อุ้ยมันคือ นารูโตะป่ะ
วันพีชลูฟี่
มันคือ luffy นะคะ ซึ่ง luffy เนี่ยจะเป็นนินจาในหมู่บ้านโคโนฮะนะคะ
ไม่ใช่มันเป็นโจรสลัด
มันมีพลังจิ้งจอกเก้าหางด้วย
มันเป็นโจรสลัด luffy
อ๋อ มันเป็นโจรสลัดนะคะ มีตากล้องกระซิบมาบอกว่า luffy คือโจรสลัดนะคะ
ไหนดูอันนั้นก่อนอัน
นี่
นั้นคืออะไร
อันนี้ น่าจะเป็นที่ประกอบกล่องแบบนี้เปล่า จริงๆอันเนี้ยมันน่าจะเป็นกล่องมานะ แล้วเขาแบบว่าแกะกล่องมาให้เรา เนี่ยมันเป็นกล่อง เนี่ยมันเป็นกล่องแบบนี้ เอาไว้ตั้งโชว์ นี่เป็นกล่องแบบนี้นะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะ แกะไง ขอหามุมก่อน จริงๆไม่เคยดู luffy เลยนะคะ เคยดูแค่แบบผ่านๆ รู้ว่าเป็นโจรสลัด ใช่ไหม แล้วก็ล่องเรือไปตามหาสมบัติ
ไม่ใช่ luffy จะสู้กับไททัน
อ๋อ ตะก้องบอกว่า luffy นะคะ สู้กับไททัน แล้วก็
ไม่ใช่นั่นเอเลน
อันนั้นไม่ใช่อีกแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนไปหาอ่านประวัติ luffy กันนะคะ ว่า luffy คือใคร แต่ luffy ก็คือหนึ่งในตัวละครในการ์ตูนเรื่อง วันพีซนั่นเองนะคะ luffy เนี่ยจะกินผลไม้แล้วก็จะมีพลังในการยืดขายืดแขนได้นะคะ เอาไว้ต่อสู้กับ เขาเรียกว่าอะไรอะต่อสู้กับศัตรู นี่
เป็นยังไงมันเป็นพลาสติก
เพราะวัสดุ มันเป็นพลาสติกแข็งนะคะมันไม่สามารถยื่นได้เหมือนในการ์ตูนนะถ้าเผื่อยื่นนี่คือแขนหลุดเลยแต่โดยรวมก็คือโอเคการเก็บสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคอยู่
ดูฐานหน่อยดูฐาน
นี่คือฐานมัน เดี๋ยวเราต้องหาที่ตั้งโชว์กันแล้วค่ะทุกคน
สวยไหม
โอเคสวยมากเลย โอเคขอบคุณนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปแกะกล่องต่อไปกันเลยดีกว่า
แกะเลยเหรอ
แกะเลย แกะเลยได้ไหม
ได้มา
โอเค อ้าวกล่องนี้ก็เป็น luffy อีกแล้ว เป็น luffy อีกแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง แล้วเราก็ได้ luffy มาอีกหนึ่ง เราได้ luffy มาอีกหนึ่งตัวนะ
เจ้า
เราได้ luffy มาสองตัวค่ะ
สั่งไอรอนแมนไป
ก็คืออันเนี้ยจะเป็นกล่องสุ่มแล้วทุกคน
มันไม่ใช่กล่องสุ่ม สั่งไอรอนแมนไปตัวหนึ่ง luffy ตัวหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เปิดเลยปรากฏว่าร้านส่ง luffy มาให้2ตัว
เดี๋ยวอันนี้เรายังไม่แกะแล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวเผื่อเอาไปแบบเอาไปเคลมนะคะเพราะว่าจริงๆเราสั่งเป็นไอรอนแมนไปนะแต่ได้ luffy มา2ตัว
ร้านวิเศษมากชื่อร้านอะไรจำไม่ได้แล้ว
ชื่อร้านอนิเมะคอสเพย์นะคะ จบแล้ววันนี้ขอจบรายการมาใหม่จบแล้ววันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามช่อง NJ Story นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบต่อไปเนี่ยเราจะมีการรีวิวของเล่นหรือเราจะไปทำกิจกรรมที่ไหนรอรับชมรับฟังกันด้วยนะคะบ๊ายบาย จบแล้ว
One week later.
ทุกคนเมื่อกี้เห็นคลิปน้องนุ่นรีวิว luffy แล้วใช่ไหมครับ ก็ตกใจเหมือนกันคือจริงๆเปิด2กล่องเนี่ยกล่องที่2เนี่ยมันไม่ควรเป็น luffy เพราะเราสั่ง luffy มันแค่ตัวเดียวเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปก่อนนะครับมันเกิดเหตุการณ์เนี้ยขึ้นเมื่อเดือนธันวาปี64คือช่วงนั้นเนี่ยเราทำคลิปเกี่ยวกับถังป๊อปคอร์นนะฮะรีวิวถังป๊อปคอร์นปรากฏยอดวิวมันดีนะเราก็เลยอยากรีวิวของเล่นอีกแล้วก็ชอบ luffy กับชอบไอรอนแมนก็เลยสั่งของเล่นมากะว่าจะรีวิวกันในช่วงเดือนธันวา64 2เพจด้วยกันนะสั่ง2เพจเพจแรกเนี่ยสั่งเป็นไอรอนแพทริออต ที่เป็นเพื่อนกับไอรอนแมนนะฮะไอตัวสีดำๆหน่อยอะไรอย่างนั้นนะ กับอีกเพจหนึ่งสั่งเป็น luffy เนี่ยครับ luffy ปรากฏว่าตอนน้องนุ่นแกะเนี่ยได้ luffy 2ตัวใช่ไหมครับ ราคาของเนี่ยมันอยู่ที่600บาทราคาเท่ากันทั้งคู่ เพจแรกที่เป็นไอรอนนะไอรอนแพทริออตเนี่ยก็โอนเงินมัดจำไปก่อน150บาทส่วนเพจที่2เนี่ย ที่เป็นลูฟี่450เนี่ยเขาเป็นแบบจ่ายเงินปลายทาง ดังนั้นเวลาของมาส่งเนี่ยเราอยู่ที่ออฟฟิศเราทำงานใช่ไหมครับ ของมาส่งที่บ้าน คนส่งของก็โทรมามีของมาส่งเก็บเงินนะครับเราก็บอกโอเคขอเลขเลยก็โอนไปกล่องแรกมาส่งก่อน450 บาทเราก็จ่ายไป450 บาทพออีกวันหนึ่งก็มีกล่องหนึ่งเขาก็ให้โอนเงินไปก่อนเพราะว่าเขามาส่งเราไม่อยู่บ้านก็450 บาทเราอะเข้าใจว่าอ๋ออันแรกเนี่ยมันน่าจะเป็น luffy อันที่2มันน่าจะเป็นไอรอนแพทริออตอะไรอย่างเงี้ย2ตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วปรากฏว่ามันราคามันเท่ากันแหละเพราะมันต้องจ่ายอันนั้นจ่าย150มัดจำใช่ไหมแล้วต้องจ่ายเพิ่มอีก450ปลายทางตัวอีกอันนึงอ่ะไม่ต้องมัดจำแต่จ่าย450ปลายทางก็ได้2กล่องมา ได้มาเสร็จเรียบร้อยวางทิ้งไว้ครับเพราะว่า ช่วงเดือนธันวาผ่านกฎพอดีแล้วก็มีคลิปอื่นๆให้ทำอีกเยอะมากเลยจนถึงปัจจุบันนะครับก็เพิ่งจะมีเวลามาแกะว่าพอเก็บบ้านแหละเริ่มเก็บบ้านแล้วรู้สึกว่าของมันรกมากน้องนุ่นก็อยากจะลองรีวิวของเล่นดูบ้างก็เลยให้น้องนุ่นได้รีวิวแบบ unbox เปิดกล่องมาเลยมาลุ้นด้วยกันแล้วก็ เซอร์ไพรส์มากเจอ luffy 2ตัวครับทุกคนเจอ luffy 2ตัวแบบนี้ ตกใจเราก็ถ่ายรูปเลยแล้วก็แบบโหมันโมโหมากนะไปโวยวายก่อนเข้าไปในแชท inbox ของเพจทั้ง2อันเลย เราเข้าใจไปเองว่าตอนที่โอนเงินเนี่ย มันเป็นบัญชีเดียวกันแล้วเราเข้าใจว่าคนละเพจแล้วทำไมโอนบัญชีเดียวกันชื่อเดียวกันเราเข้าใจว่าเขาอาจจะแบบเปิดหลายเพจอันนี้ขายแนวไอรอนแมนมาเวลอันนี้ขายแนวอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบหาที่เพจหนึ่งก่อนแล้วก็บอกว่า พี่ครับทำไมส่งมา2ตัวเราสั่งไอรอนแมน ไอรอนแพทริออตไปอีกตัวหนึ่ง เขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะเขาไม่ได้มีขายไอรอนแมนแล้วบอกอ่ะแล้วทำไมเลขที่บัญชีเดียวกันนี่ก็โวยวายเขาใหญ่เลย เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ให้ลองติดต่ออีกเพจหนึ่งดูก่อนไหม ผมก็เลยไปติดต่อเพจที่ขายไอรอนแพทริออตนะครับเขาก็ไม่ตอบอะไรผมเลย inbox เข้าไปไม่ตอบเลยผ่านไป1วัน2วันไม่ตอบเลยจนผมเห็นเขาโปรโมทโพสต์นะครับมีการยิง ad โฆษณาในโพสต์เราก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ครับในโพสต์ของเขาว่าพี่ครับ ของที่สั่งเนี่ยช่วยส่งได้ไหมยังไม่ได้รับของเลยคอมเมนต์เลยปรากฏว่าตอบ inbox กลับมาอย่างไวโอเคสบายใจได้หนึ่งว่าเพจไม่หายไม่บินแล้วก็มีการติดต่อกลับมานะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งของมาให้เราก็บอกเฮ้ยไม่ได้แล้วมันผ่านมาตอนนี้เดือนมิถุนาใช่ไหมเราสั่งตั้งแต่เดือนธันวาไอ้ตอนเดือนธันวาเนี่ยเขาบอกให้เรารอ15วันเราก็ตามรถไปตามไปแล้ว1รอบนะครับเขาบอกว่าของมันติดอยู่ที่ท่าเรือยังเข้ามาไม่ได้เขาบอกอาจจะรออีก30วันแล้วเราก็ลืมไปเลยเพราะเราได้มา2กล่องแล้วก็คิดว่าเราได้ครบแล้วก็ไม่ได้ติดตามอะไรแล้วไอ้เพจเนี้ยก็ไม่ได้บอกเราว่าของยังไม่ส่งหรือว่าส่งแล้วหรืออะไรนะครับก็เงียบหายไปเลยจนตอนนี้เขาบอกเขาจะมาส่งให้เราบอกว่าไม่ต้องเราขอมัดจำคืน พอเราพูดคำนั้นแหละพิมพ์เข้าไปขอมัดจำคืนครับ150 บาท หายไปอีก 2 วันครับ จนแบบเฮ้ยงงมาก แล้วเขาก็ยิงโฆษณา ad นะ ยิงโพสต์ แล้วก็ตอบเข้าไปตอบในคอมเมนต์อ่ะ ไปคอมเมนต์โพสต์เขาว่าที่ขอเงินคืนนะครับ รบกวนคืนเงินด้วยของที่คุณไม่ได้ส่งฮะ เขาก็ inbox กลับมาอีก ลูกค้าไม่ได้อ่านเหรอคะ ว่ากำลังจะส่งให้ เฮ้ย แล้วก็แบบ แล้วก็แคปให้ดูไง ว่าแบบสิ่งที่เราคุยกันนะว่าเราจะขอเงินคืน แล้วก็ถามเขาว่าสรุปคุณจะโกงผมใช่ไหม ผ่านไปไม่นานครับ ไม่ถึงชั่วโมง โอนเงินกลับคืนมาให้ 150 บาท อ่ะ เพจของ Iron Patriot จบแล้วนะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือทำไมอีกเพจหนึ่งถึงส่งลูฟี่มา 2 ตัว อ่ะ อันนี้แหละประเด็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ เหตุผลจริงๆเราสั่งแค่ตัวเดียวใช่ไหม เราก็แบบเออว่ะ จริงๆทำไมเขาส่งมา 2 ตัวแล้วเก็บเงินเรา 2 ครั้ง 450 บาท ก็ไม่น้อยนะทุกคน 450 บาท 2 รอบด้วย แล้วก็บอกแล้วทำไมถึงส่งมาหาผม 2 ตัว ทักไปหาเพจที่เป็นขายอนิเมะ เขาก็บอกเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะคะ เขาก็หายไปอีก 1 วัน แล้วก็ตามเหมือนเดิมครับ ตกลงอย่างไรครับผม เขาก็บอกว่าเป็นแอดมินคนใหม่ แอดมินคนเก่าเนี่ยส่งผิด อ้าว แต่เก็บเงินเราไป 2 รอบเลยทุกคน เขาก็บอกว่ายินดี ถ้าลูกค้าส่งของเก่านะครับ ส่งตัวเนี้ยคืนมา เดี๋ยวจะคืนเงินค่าสินค้าบวกค่าส่งให้ด้วย โอเค ค่อยสบายใจหน่อย ก็เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ก็จะไปส่งคืนเขา1ตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้น้องนุ่นแกะออกมาแล้วนะ ก็เป็นตัวลูฟี่ น้องนุ่นได้รีวิวไปแล้วนะครับ อาจจะเล่นมุกบ้างนะ ที่ <laughs> แบบเป็นลูฟี่หรือว่าเป็นตัวละครอื่นนะครับ ตัวนี้ผมว่านะ น้ำหนักเนี่ยก็สวยดี ตั้งโชว์บนโต๊ะได้กำลังดี สูงประมาณนี้นะครับ สูงประมาณนี้ ดูฝ่ามือแล้วกัน สูงประมาณ1ฝ่ามือเนี่ย รายละเอียดงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สีเนี่ยเก็บได้ดี เห็นรอยต่อบ้าง พลาสติกมีขยับนิดหน่อย แล้วก็หมวกฟางก็สวยงาม ผมว่างานดีนะอันนี้ชมก่อนเลยแล้วกัน ถึงจะส่งมาแบบมั่วๆ ถ้าเกิดใครไม่ทันได้แบบ ไม่ทันได้ตรวจสอบอะไรเงี้ย ทิ้งไว้เป็นปีนะครับ ท่านเสียเงินฟรีเลยนะ แล้วก็ได้ของ ไม่ฟรีหรอก ได้ของมาแต่เป็นของที่ท่านไม่ได้สั่งนะ ท่านต้องจ่ายเงินน่ะ มันก็เหมือนการยัดเยียดของให้เราใช่ไหม ดังนั้นก็อย่าลืมตรวจสอบให้ดีนะครับ สำหรับลูฟี่ตัวนี้นะครับ มีฮาคิแล้วเรียบร้อยนะครับ มือเป็นสีดำด้วย อันนี้น่าจะเป็นภาคที่อยู่ระหว่างการไปประเทศญี่ปุ่น <laughs> ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่น ไปสู้กับไคโด ไปสู้กับไคโดหลังภาพมัมนะครับ ก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ มีปราสาทด้วยเนาะ แล้วก็เป็นลูฟี่แขนสีแดง จริงๆในอนิเมะมันเป็นสีขาวดำเนาะ มันก็เลยเป็นแขนดำ เขาอาจจะเป็นสีแดงจริงๆก็ได้ สวยงามนะครับ ตัวนี้ 450 บาท ไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงหรือถูกจนเกินไป แล้วก็อาจจะไม่ใช่งานอะไรอ่ะ งานลิขสิทธิ์แท้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริงๆ ดูไม่เป็นนะครับ เขาก็มีกล่องมาให้ กล่องเขาเป็นอย่างนี้นะ เขาพับมานะ ไอ้ที่เขาใส่กล่องพัสดุมา เขาใส่มาอย่างนี้เลยนะครับ ใส่มาทั้งอย่างเงี้ยพลาสติกเลย แล้วก็กล่องเนี้ยเขาก็จะพับมาให้ ก็ในกล่องเนี้ยมันจะเขียนว่า G5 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 เห็นไหมฮะ G5 Studio นะครับ G5 Studio ก็รายละเอียดอื่นๆ ก็ไม่มีอะไรก็เป็นรูปแบบนี้ ก็ต้องให้ผู้รู้ดูอะครับ ใครดูก็บอกผมหน่อยแล้วกัน ว่าได้ของแท้ของปลอมหรือว่าของค่ายไหนมานะครับ luffy gear 4นะครับ ท่านี้คือท่าเกียร์ 4 นะ กล่องเขาก็มีพลาสติกข้างหน้าให้ด้วยแบบนี้ ถ้าใส่ตัวพลาสติกของกล่องข้างในเข้าไปก็น่าจะสวยงามพอสมควรครับ อาจจะตั้งโชว์ข้างนอกก็ได้เนาะ เราตั้งโชว์แบบนี้ก็ได้ หรือจะใส่กล่องตั้งโชว์ไว้ก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ ฝากไว้สำหรับใครที่สั่งของมาอย่าลืมเปิดดูนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ่ายเป็นคลิปวิดีโอระหว่างเปิดดูด้วยก็ดีนะครับ ก็จะได้เป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยตรงกับสิ่งที่เราสั่งหรือเปล่าครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ก็ กลัวห่างหายไปนานไม่ได้ลงคลิปมา 4 วันแล้วนะ แล้วเดี๋ยวกำลังเตรียมทำรายการใหม่อยู่ รอติดตามได้นะครับ จะสนุกมากๆเลย เพิ่งคิดคอนเทนต์กับน้องนุ่นได้ว่าเฮ้ยมันมีอันเนี้ยที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน แต่ยังไม่บอกนะว่าอะไรนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ส่งกำลังใจให้กันนะครับ ให้ NJ Story ช่องเล็กๆของเราด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม